สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะในเวลา สี่ทุ่มสิบสาม นาทีอย่างนี้นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับทีม Not Ready Esport ในเกม Fall Guys The Ultimate Knockout นะครับผม
มึง stream นานแล้วไหมเหรอทำไมมึงเปิดคลิปบ่อยอย่างวะ
สวัสดีทุกรอบไงสวัสดีทุกรอบ <laughs>
<laughs>
เราคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เพิ่งวางขายใน Steam ได้ สอง สัปดาห์ด้วยกัน ใช่ป่าวะ
ถึงเหรอ
เกินไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
ประมาณนั้นแหละมั้ง ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
แหนะประมาณนั้นเลย
บวกลบบวกลบ
บวกลบคูณหารนะครับ อึ๊บ เป็นเกมสไตล์แบบมินิเกม easy easy นะฮะ
<laughs> easy บ้า easy บอเลย <laughs>
โอ้ย easy
นี่ไงเหมือนหมายถึงแบบ แนวคิดแนวแนวความคิดมัน easy ไง
เอ้ยมึงไม่เปิดให้วะ
อืม
อ๋อ
อันกลางแน่นอน พุ่งไป ดูปีกอารมณ์ดีนี่เรียบร้อย
โหไปกันโคตรเยอะเลยอ่ะเราจะผ่านป่าวะเนี่ยฮึบ
โอ้ประตูไม่เปิด
โอเคสวย โอเค
ซึ่งเป็นเกม Survival อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง
เพื่อนกูเข้ากันหมดไหมเนี่ย
ไม่เข้าประตูไม่เปิด
เข้าไปแล้วเด้ ไหนไอ้ปอนวะเรียบร้อย
<laughs>
ไหนวะ
ประตูไม่เปิดให้ประตูไม่เปิด
เราจะเกาะกลุ่มกันเข้าไปด่านสุดท้ายได้ไหม
<laughs> ไม่รู้เขา
ขอสักครั้งหนึ่งอะที่แบบ Fall Mountain แล้วเหลือเราแค่สามคนอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
<laughs>
นี่มึงไปชิงกันเองเลยนะนั่นน่ะ
ก็ได้อะใครชนะใครอยากได้ก็ได้ไปเลยเมื่อไหร่ซีซั่นสองจะมาวะอ้าว
How to win Fall Mountain นี่ไง
อ้าว <chuckles> เฮ้ยแต่อันนี้ปอน
Guide Fall Mountain Tip and Tricks จัดไปสามคลิป
ชอบ <chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปศึกษา Fall Mountain แล้วก็ Hex-A-Gone นะครับ
<chuckles> Hex-A-Gone ก็เปิดโปรเลยชนะแล้วบินได้
<laughs> ผมหมดอายุแล้วต้องต่อต้องต่ออยู่
<laughs> ขอไปก่อนแล้วกันแนวหน้า
ไปด้วยคราวอุ้ย
ไปด้วยไปด้วย โอ้ยโหโถนิดเดียวเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งนะครับปึ๊บ
ไปด้วย ฮึบ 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 easy easy นะครับผม
ถูกต้องนะฮะตอนนี้เรามาถึง ครึ่งสุดท้ายนะครับ
รอนักมวย
ปึ๊บ
นักมวยรอด้วยครับผม
นักมวยรอด้วยไม่ได้ฮะอุ้ยต้องรีบทำแต้มครับอุ้ย
<laughs> นักมวยนักมวยตื่น
ดู ล้มล้มติดคือเมื่อกี้
<laughs> นักมวยตื่นดิวะ
<laughs> โดนน็อกเอาท์อะ
ไป easy easy นะครับสำหรับเกมนี้
ถูกต้อง
ไปอัดอะไรกันอยู่ตรงนั้น <laughs> ที่เตไปตุ๊ดตานี่ว่าแต่ตุ๊ด คำเลิฟมาแล้วนะบอกวันนี้ได้เล่นโลเอาไปยังครับเล่นไปแล้วแล้วพี่ผ่านไปแล้วด้วยนะฮะ
โอ้โห <laughs>
มาไม่ทันดูนะเดี๋ยวดูย้อนหลังนะ
ไม่ต้องดูย้อนหลังเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็มีอีก
เออเดี๋ยวมีอีก เดี๋ยววันนี้จะผ่านให้ดูเลย
ไอชุดเบอร์เกอร์มันก็น่ารักดีนี่หว่า
ถ้าเราเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายกับฮอทดอกมันจะเฟี้ยวหน่อย
เออมันจะแบบเป็นแก๊งฟาสต์ฟู้ดเนี่ย
โคตร Happy Meal
ชุด <laughs> แบบ
<laughs> มันได้สี่คนเลย
Happy Meal
อีกอีกคนหนึ่งเป็นน้ำดื่มไง
เออว่ะ
นี่ไง
นี่ไง <laughs> เนี่ยดูมันไว้เป็นบุญตานะฮะครับเลิฟ
<laughs> เป็นบุญตาเลยเหรอวะ
เออ ไม่ได้มาเล่นๆนะ
นักมวยอยู่บนสีม่วงนะฮะนี่ไง
เติร์ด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  เติร์ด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 
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงไม่เอาไม่เอาอย่านิสัยอย่างงี้
นักมวยไปไหนนักมวยนักมวย
นักมวยอยู่แถวนี้แหละเรา
เติร์ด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 
เฮ้ยอย่าชนดิคนกำลังเต้นไก่ไก่
โอเคสวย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  มาสวยมาสวยตานี้
เริ่มเร็วขึ้นนะความเร็วมันเริ่มเร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผม
เกือบตาย เกือบตาย เริ่มไว
อีกสองคนนะครับต้องการอีลิมอีกสองคนเท่านั้นนะฮะ
อย่าชนอย่าชนขอแค่อย่าชน
อีกคนนึงนะครับผม สิบเอ็ดทับสิบสอง แล้วนะสำหรับ โรเอาในรอบนี้ฮะ เฮ้ยไม่พลาดกันเลยว่ามันมันเก่งกันจังวะ
ใครตายกันเลยวะ
เออเนี่ยตื่นเต้นเนี่ยจะ
คงไม่ใช่กูนะ เฮ้ยมึงไม่ตายกันหน่อยวะ
เออไม่พลาดกันวะ ทำไมหวยออกที่มืออะ อย่างนี้เอ้ยเขาก็รอกันอยู่
มันมันทนไม่ไหวอะเนาะ
โอ้ย
นี่คือตายออกออกได้เลยใช่ไหม
ทำไม
เอ้ยยังกูรอดกูรอด
ไอ้แห้งยังอยู่ <laughs> ขำเหมือนสะใจนะขำเดิมนะ <chuckles>
อ่า Tip Toe นะฮะ ตกลงอันที่สั่นคืออันที่หล่นป่ะวะ
เอ้ยมึงไม่ตายกันเลยอ่ะ แต่ก็อย่างน้อยก็รู้นะว่าเล่นได้นานขึ้นนะ <chuckles>
แต่พอยิ่งนานมันยิ่งเร็วเนอะ
อ๋อไอ้แผ่น
อืม
ก็ใช่ดิ ไอ้แผ่นสุดท้ายอ่ะไอ้ตาเมื่อกี้เนี่ยที่กูไม่ผ่านกูไม่รู้ว่ามันต้องโดด
มันจะเร็วมากอะเนอะ
ไว
โอ้โหมีคนเปิด
ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ขึ้น
<chuckles> ไหนเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ขึ้นอีกไหมขึ้นหรือซ้าย ขึ้นหรือซ้าย
เพื่อนมึงแต่งตัวยังไงวะ
ขึ้นหรือซ้าย ได้ทั้งคู่ ได้ทั้งขึ้นทั้งซ้ายแหละ
หนึ่งเก้าห้าสี่อ๋อนักมวย
ขวา อุ้ยอุ้ยนั่นไปไกลมาก ขึ้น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 เลยขึ้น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 ยาว
ไปซ้ายดิไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเออไปเลยยาวเลย
เฮ้ย อย่าชนดิเราอย่าชน
เอ้ยเดี๋ยวชนคน
อย่าชน
เฮ้ย
เฮ้ย
บนบนบนเชื่อดิเชื่อดิว่าบน
เนี่ยตอนนี้ถ้าท่านเฮ้ย เฮ้ยไม่อยาก
เอ้ยขวาขวาขวา
แต่บนก็ได้จะได้ปะวะ
ไม่แน่ใจว่ะ
เฮ้ยดาดิ
มันต้อง <laughs>
สัส
มันต้องมีบนสักอันแหละจริงๆ
จริง มันไม่น่าจะยาวขนาดนั้นในท่อนนั้นน่ะ
เออบนเลยเสี่ยงเลยเสี่ยงเลย
เออเนี่ยบนแล้วเนี่ยแม่ง
เฮ้ย ไม่ทัน เอ้าหล่นกัน
เออหล่นกันเยอะมึงดีๆนะมึงดีๆนะ
เอ้ย เกือบเกือบ
ผ่านปะน่ะ
ผ่านดิ เข้าคนที่เก้าอ่ะเฮ้ย
เอ
มันมาแล้ว มันมาวิ่งกันแล้ว
อ
เนี่ย อันนี้กูว่าบนได้นะเว้ย อัน อันที่ นั่นไง ไม่ได้จริง
นี่ไงบนได้ <laughs> นี่ไงบนได้
มีคนเขาวัดใจว่ะ
สังเวยไปเลยไงบนได้
มันแบบ มันไม่ทันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ลองดูวะ อะไรเงี้ย
<laughs> เออ มา Hex-A-Gone ไปนะ
เอาละฮะ สำหรับ stage สุดท้าย
ชิงมงกุฎไหม
ของมอนเทนแน่นอน
ก้อนดีกว่า แหมเลือกนานซะด้วย
หาห้องอยู่
นาน <chuckles> เลือกนานเลือกนาน เออเอาอะไรด่านอะไรให้พวกมึงเล่นดีนะ
<laughs> อ่านอะไรก็ได้ กูไม่แชมป์อยู่แล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงล่ะ บอกแล้วว่า Hex-A-Gone เฮ้ยมึงต้อง
ก็บอก keep moving and survive
แต่ตาแรกกูลงยับเลยนะกูบอกให้ <laughs>
ไม่ควรดิ่งนะเว้ย อืม อยู่ตรงนี้ว่ะ
ได้อยู่แล้วสิบคนเองสบายๆนะ เฮ้ยมึงโดดโดดก่อนได้นะเว้ย อิดว่างออกข้างหน้ามึงไม่มีว่างเลย
มันเป็น
มึงจะพุ่งทำไม
ชอบพุ่งเหลาชายนี่ไง
<laughs> นั่นไงเนี่ยชอบพุ่งเหลาชายไง
เอ้ยมันมันดึง เฮ้ยลงคนแรกเลยเวน
มึงลงดีๆพุ่งมันก็จะยืนช้าแล้วมึงก็จะร่วงน่ะ เนี่ยเนี่ยพุ่งอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย
มันไอ้นี้มันระยะมันไกล
พุ่งมันจะยืนช้า
พอเราล้มก็ต้องลุกดิวะแน็ก
โดนตัดหน้าแน่กูบอกเลยเรียบร้อย
นั่นไง
เออไปต่อไปต่อได้อยู่ได้อยู่ มึงคงเป็นคนชอบพุ่งเนาะ
ชอบพุ่งครับผมชอบพุ่งเหล่าใช่ชอบพุ่งเหล่าใช่
โดดแบบ โดดแบบไอ้นั่นดิที่ตอนนั้นเราเห็นน่ะ
เฮ้ย อะไรนะจ๊ะ
ทีละบล็อกเออทีละบล็อก
เออ
มันยากนะเว้ยมันคุมยาก
ใช่มันคุมยากแต่ว่าเออได้เดี๋ยวได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เอ้ยมันมาแล้วมันตัดหน้ามึงแล้วหนีต้องหนีอย่าเพิ่งโดด
พ่อเป็นเมเปิลเหรอวะโอ้โหมันมากันเยอะคุณ
มึงต้องโดด
มันมากันเยอะ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยอืม
โอ้โหจิตใจ
อืม ยังไงจังหวะนี้ให้มันรู้ให้มันรู้ซะมั่งให้มันรู้ซะมั่ง
โอ้โหขวา โอ้ย
ให้มันรู้ ให้มันรู้ซะมั่งว่า
โอ้มันอยู่ชั้นเดียวกับมึงเยอะแต่ว่าชั้นล่างอ่ะถ้าล่วงไปมีตายแล้วนะกูบอกให้สวยแล้ว
เนี่ยอยู่ตีผมคนเดียวเลย
กลับมากลับมากลับมากลับเออ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
หายโดดโอ้ยโดด
เฮ้ยอะไร
มึงตื่นเต้นนะเพื่อน
โอ้โหหล่นลงมาแล้วเจออย่างนั้นก็ตื่นเต้นอยู่แล้วป่ะวะ
สวัสดีคุณมินโฮด้วยนะฮะ
โอ้โหยูนิคอร์นแม่งเดินชิวเลยอะดูดิ
ก็โดดอย่างนี้
สวัสดีผู้ชมอีกครั้งนึงด้วยนะครับ
อ้าวโถยกำลังชมอยู่ดี
อ่า ชมว่า
ๆยูนิคอร์นเดินเก่ง
ไปออกมาจากการ spectate ได้แล้วเพื่อน
เฮ้ยดูเขากระโดดเชือกหน่อย <laughs> มันออกไม่ได้
เอาตัวเองเนี่ยเอาตัวเอง เรียบร้อย มาแล้วบอกไงขอดู ดู shop ก็ไม่มีอะไรซื้ออยู่ดี
เฮ้ยมีดิซื้อหน้าดำไหม
หน้าดำ